โอ๊ย ไม่เฮ็ดดอกกับเขามื้อนี้
แม่ครัว
พี่น้อง
แม่ครัวสิแล้วบ่เนาะ มื้อนี้สิได้กินบ่เนี่ย ข้างล่างเขามีสลอง
สวัสดีจ้า มื้อนี้มิสแกรนด์รอตเตอร์ดัมสิมาเฮ็ดน้ำยาป่าตีนไก่สู่กิน
โอเค
นี่นี่มาเบิ่งวัตถุดิบอุปกรณ์เด้อพี่น้องข่อยดัดไรข่อยปวดหลัง
ดัดจริต
อันนี้ คือเครื่องที่เราจะไปต้มแล้วก็มาตำเด้อ
อ่าฮะ
ตำใส่กับปลากระป๋องเฮ็ดน้ำยาป่าปลากระป๋อง
น้ำยาป่าปลากระป๋อง
แล้วก็จะมีตีนไก่ที่เราต้มจนเปื่อยอุยุแล้ว
อืม
แซ่บ
ต้มเปื่อยๆแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดน้ำยาป่ากัน
อันนี้ ผักเอาไว้ใส่ตอนน้ำยาเสร็จนะจ๊ะจะได้หอมๆมีผักบัว
อืม
กับผักซีเหลา ใบมะกรูดเพิ่มความหอมเข้าไปอีกจ้ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะจ๊ะ
อือฮึเชฟไอวี่คือเก่าแม่นบ่ <laughs> มิสแกรนด์ระนอง
เราจะดำแล้วง่ายประเทศแล้ว
โอ้มิสแกรนด์รอตเตอร์ดัมค่ะ มิสแกรนด์รอตเตอร์ดัม
เอาขอกระสิเปิดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งไกลๆเด้อเครื่องเครื่อง เครื่องเคียง โอ้ย
<laughs> เอามาลอง
ว่าบ่ทองอีกแล้วมาอยู่ไทยโดน ผักชี เดี๋ยว ผักชีหอมบัว นี่ อันนี้น้องไอเฮ็ดหั่นไว้เนาะอีหยังแน่ล่ะหอมกระเทียมข่าตะไคร้
แล้วก็กระชายพริกแห้ง
ก็ใช่นี่แหละ นี่ที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือ
ตีนไก่ Wow.
ตีนไก่ นะคะน้ำยาปลากระป๋อง มาขั้นตอนแรกคือจะได
บ่มีหยังมากตั้งหม้อกระทะตั้งน้ำเปิดไฟเลยจ้า
อือฮึ
เสร็จแล้วก็นี่ เอาทุกอย่างนี่เทลงไปต้มเทลงไปต้มเลยจ้ะ
เทไปเลย เทลงไปต้ม ตีนไก่เขาก็ตุ๋นไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ
แล้วก็ต้มทิ้งไว้นี่ละจนกว่ามันสิสุก
โอเคเขาสิต้มเครื่องไว้จนกว่ามันสิสุกเนาะแล้วเขาก็สิเอามาตำ
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวเขามาเบิ่งขั้นตอนต่อไป <laughs> โอ้ยสิบ่ได้กินดอกนะ <laughs> ข้างล่างเขาก็มีงั้นอยู่ข้างล่างเนาะ เอาเขามาเบิ่งขั้นตอนการ ตำ
ว่ารอแล้วมัน เครื่องที่เขาต้มทุกอย่างนะจ๊ะ ที่เขาต้มเมื่อกี้นะเขากับมาตำเลย
หนวกหูเลยนะพี่น้อง ข้างล่างเขามีงาน
ระวังมันสิโป่งเข้าตากับพ่อ
จะสิไปเต้นใส่จังหวะเพลงเขาเด้อ ตำจนโคกแตก เดี๋ยวเขามา รอเบิงตอนตำเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็เอาทุกสิ่งอย่างใส่ด้วยกันลงในครก แล้วก็ตำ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 ให้ละเอียดนะจ๊ะตำใส่จังหวะดนตรีไปเลย
ที่จริงมีเครื่องปั่นก็ใส่เครื่องปั่นได้ดิ
เขาสิใส่ปลากระป๋องนะจ๊ะ ปลากระป๋องนี้เราก็จะใส่แต่น้ำมันนะคะ
ใส่แต่เนื้อ
เออใส่แต่เนื้อ เขาสิบ่ใส่น้ำมัน
ปลากระป๋องบ้านนี่เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ใส่เนื้อปลากระป๋องไปตำเลยจ้ะ
เอาเนื้อปลากระป๋องลงไปตำน้ำยาป่าปลากระป๋องเนาะจ้ะ
เอาละ
โอเคตำให้ละเอียด หนวกหูพี่น้องให้น้องไอายตำไปก่อน มิสแกรนด์ รอตเตอร์ดัมตำให้ละเอียดนะคะ
เดือดแล้ว
หม้อเขาเดือดแล้วเขาเอาอันนี้ใส่จ้ะ เอาน้ำยาที่เราตำเสร็จแล้วใส่ น้ำยาปลากระป๋อง โอ้ยคลิปนี้สิหนวกหูเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าข้างล่างมันจัดงานวันเกิดกัน
โอเคปล่อยให้เดือดเลยจ้า
เขาสิปล่อยให้เดือดกันเนาะ เขาสิปรุงรสกันเนาะจ้ะตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วใส่เกลือ น้ำแดงดีขนาด ปรุงรสแล้วตามใจมากใส่เกลือใส่น้ำปลา ใครชอบรสจัดก็ใส่เยอะๆ ใส่น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้เลย ตัวแซ่บ ข้างล่างกัน โอ้ย สลองอยู่หันล่ะ อ่าใส่รสดีบานนี่
เอา นัว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลาย
เรียบร้อย เอาตรีนมาจ้า
ใส่ ตีนลงไป
มันจะได้เข้ากันกับเครื่อง โอ้
เทลงเลย
ย มันสิโป้งใส่ตาเจ้าเหลียว อืม
เป่าเห็ดก่อนเดี๋ยวเขาสิเห็ดอันเสียงดนตรีขึ้นมาอีก มันสิเสียงดัง
อ้าวอันนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ พริกกับใบมะกรูด
ใบมะกรูดกับพริกก็ใส่ลงไป โอ้ยน้ำ
รอเดือดเดือดเด้อบัดนี้
หลังจากเขาปรุงเครื่องเสร็จแล้วเขาก็ใส่ผักลงไปนะจ๊ะ
เพิ่มความหอม
ผัก ผักบัวผักซี่ เห็นบ่พี่น้องน้ำเทลงไปเลย มันบัง อุ้ยน้ำ น้ำแดงแดงนมเส้นเท่ากับต้มเตรียมพร้อมเรียบร้อย ตอนนี้ก็ต้มนมเส้น
เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวจะไปกินกัน
นี่นมเส้นเท่ากับ ต้มไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเขากลับไปกิน โอ้ย เสียงดนตรีกัน ไปใส่มาใส่
ตีนไก่
เบิ่งพี่น้องเบิ่งตีนไก่ แค่นี้ก็เป็นเสร็จพิธีแล้วเบิ่งอุ้ย ตีนไก่ไอ้เปื่อยๆเนาะจ้ะยกขึ้นดีเบิ่งหน่อย โอ้ย ตีนไก่เปื่อยๆเบิ่งนะพี่น้อง โอ้ นี่ละจ้ะ
นี่แหละน้ำยาป่าของแท้
อืมทำเองกินเองแซ่บเองพี่น้องจ้ะ
ของแท้ตรงไหนของวะมันเผ็ด
เออ น้ำยาป่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ วิธีก็ง่ายๆตามสูตรตามที่เราทำนั่นแหละ ก็แค่นี้ละจ้า น้ำยาป่าสูตรไอวี่นะจ๊ะ
ไปไปกินกัน
เพราะว่าข้างล่างกันหนวกหูเหลือเกิน มีแต่เสียงดนตรีนี่ละจ้ะตักขึ้นอีกเบิ้งจักหน่อยนะ ตักไก่ตีนไก่น่ะเออนาน ไปพี่น้องบ้านนี้เฮา ลองไปซิมเบิ่งเด้อลองไปเทศเบิ่ง โอ้ยก็บอก